ทำไมนายถึงนายถึงขึ้นมาจากน้ำได้อะแล้วนายมีหมวกด้วย
ไม่นี่เนสกิจ
ทำไมน่ารักจัง
อ้าวเอาเนสกิจเหรอ
<chuckles>
<laughs>
นี่พวกเราน่าสงสารขนาดที่ว่ามีน้องเนี่ยมาเทรดเนซีให้เลยเหรอเนี่ย
ใช่แต่เนาะ
โอ้ยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้พวกเรากลับมาอยู่กันในเกมตกปลากับแก๊งโจรสลัดผมบา
เย้
ง
เฮ้ยจระเข้ไฟฟ้า
ฉันเก็บจระเข้ไว้อยู่เลยอะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกเลยนะคะว่าตัวเกมเนี่ยเขามีการอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมและเขามีเบ็ดอันใหม่ด้วยเป็นเบ็ดออโรร
อ๋อ
ว้าว
า
ใช
โอร่าด้วย
ซึ่งเบ็ด่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้องทำการซื้อเขานะคะในน้ำวนแล้วก็ต้องเป็นแบบออโรราด้วยใช่ไหมเอาล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ก่อนที่เราจะไปหาไอ้น้ำวนอันนั้นเนี่ยฉันจะพา
โอ้
ครับผม
ทุกคนไปเปิดประเด็นสิ่งที่เรียกว่าสามงามตรีศูนย์ก่อนดีกว่า
อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไงไปไงไปไง
เฮ้ย
เบ็ดอันนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันดีมากๆเลยนะแล้วก็อยู่ในถ้ำนี้ด้วยป่ะ
อยากได้
งั้นฉันฉันขอใช้สิ่งนี้ว่ายน้ำได้ไหม
ลุยกันเลยเอาเลยฉันลืมใส่ก่อน
เอาขึ้นมาก่อน
ฉันลืมใส่ตีประดาน้ำ
เฮ้ยนายจะตายเอานะ
ใส่ก่อนดิใส่ก่อนใส่ก่อน
วูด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 
เราไม่ใช่ชุดประดาน้ำนะมันที่ว่าย
ไม่จะบอ
วูด
น้ำ
กว่าไทไทเบเกอร์เนี่ยเพิ่งเพิ่งอัพมาใหม่เลยนะ
วูดวูด นี่ไงนี่ไง ฉันกำลังใส่นี่ชุดประดาน้ำมาแล้ว
อู้
เอาล่ะไปกันเลย
อู้ ไปไหนครับ
ซึ่งถ้ำที่เราจะไปนะคะผมเราจะตามนี่เลยเส้นทางแห่งกระดูกไดโนเสาร์ไป มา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  ถ้ำมันจะเป็นถ้ำเล็กๆอยู่แถวๆนี้แหละทุกคน
อ๋ออยู่ตรงหางนะ
ใช่ระวังนะมันจะมีทุ่นระเบิดด้วยนะให้มาหาที่ตรงนี้เลยมันจะมีซอกเขาอยู่
ห่างปะ
พอมาถึงปลายหางไดโนเสาร์แล้วเนี่ยเราก็ทำการมุดลงมาเลย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ชว บ ซึ่งคนที่จะสามารถเปิดถ้ำมันนี้ได้แล้วก็ไปซื้อตรีศูนย์ได้เนี่ยมีแค่คนเดียวนั่นคือฉันฮ่าฮ่า
เฮ้ย โอเค
อึบ
ไปไป
โอ้โหไปตรงไหนแคบ
ค่อยๆมุดเข้าไปในซอกเล็กๆก่อน
ก่อนจุ๊บแจงมาได้ยังโอเค
มากเพื่อนมันแบบอึดอัดอ่ะ อ๋อ
คือจึ๊บจึ๊บจึ๊บขึ้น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 
ฉันพยายามอยู่ดีนะซื้อหอยเอาไว้
อึดอัด
ตามแรงลมไปเพื่อนนี่นี่นี่มันมีรูซอกเล็กๆอยู่อึ๊บ
โอเค
นี่คือส่วนที่ลึกที่สุดในถ้ำเออเออขึ้นมา
โอ้ใครกลัวที่แคบนี่น่ากลัว
โอ้ยอึดอัดมากเพื่อน
อึ๊บ
ตายแน่เลยเนี่ย อุ้ย
เกือบไม่รอดแน่ที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมดวงตาอิลูมินาติ
เออ
โอ้
อุ้ยมันต้องทำอะไรอ่ะโอ้อะไรอะไรอ่ะ
โว้
ดูดิมีคนหลายคนตายที่นี่นะเพราะว่าเขาอ่ะไม่สามารถลงไปได้ซอกน้ำที่นี่อ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบกระแสน้ำมันเชี่ยวมากเลย
แล้วมันมันมี puzzle อะไรตั้งห้าอันน่ะคืออะไรอ่ะ
ใช่
ใช่ puzzle อันนี้เนี่ยเราจะต้องอย่างแรกเลยนะคุณสมบัติของคุณก็คือจะต้องตกปลาทั้งหมดในถ้ำนี้ให้ได้ก่อนนี่ฉันตกร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วและจาก
ว้าว
โอ้
นั้นเราจะใช้ตะตาน
เอ้ย
หิน enchant ใส่ลงไปเลย
โอ
หน้ึ่
ว้า
ง
ว
เฮ้ย
อ่ะสอง
ว้าว
สาม สี่แล้วพี่เกี่ยวอะไรพี่เกี่ยวอะไร
อุตตะ
<laughs> พี่ไม่เกี่ยวห้
อ่า
เอ้า ทำไมเกิดอะไรขึ้น
า เฮ้ยปิงปังแปงปุง
โอ้ประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วขอต้อนรับ
ไปเร็วไปเร็ว
ท่านเงือกน้อย
ไปเร็ว
mermaid
สมบัติ
พวกเราไม่ใช่ mermaid ครับหูย
Trident เป็นเบ็ด
อันนี้คือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเลยนะจ๊ะ
ซื้อเลย
กดซื้อกันเลย
พอดีรวยน่ะ พอดีรวยมีตังค์
ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเพิ่มโชคลาภนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ที่สำคัญคือตก
โอ้
อ๋อ
ได้ limit max ถึง หกพัน กิโล
เยอะนะ ซื้อเลยแล้วกัน
เออ แล้วก็การหมุนแบบว่า และการดึงโลกเนี่ยก็จะ speed ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซื้อ
โอ้
เย
อา เท่ไหม?
้ ไหนลองใส่แบบเท่ๆดิเพื่อน
นี่ไงใส่แล้วเท่เปล่า
ว้าว
นี่เล
โอ
ย ความเท่
เฮ้ย
้
ระดับตำนานฮ่
สุดเท
เหวี่ยงซะหน่อย
า
่อะ
เราจะซื้ออันนี้เก็บไว้ก่อนนะ เอ้ยแล้วพวกนายมีเงินพอที่จะซื้อเบ็ดออโรราไหมอะ
ฉันมี
ยังมีอยู่นะ
มีพอพออยู่นะ
เขาต้องใช้ตั้ง แปดหมื่นหรือ
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น ไม่รู้นะ
เก้าหมื่นเก้าหมื่น
เอ
มี มีอยู่ มีอยู่
อ
ฉันตกปลามันเรียบร้อย
โอเค เก็บตังค์ไว้ด้วย เฮ้ย ก่อนที่เราจะไปซื้อเบ็ดเนี่ย ลำแสงออโรรามันยังไม่ปกคลุมที่นี่ เราไปล่าอสูรใต้น้ำแห่งถ้ำน้ำลึกนี้กันดีกว่าเขาว่ากันว่ามันมีปลาฉลามหลายตาอยู่ที่นี่ด้วยนะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ปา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 พวกเรา เราไปหาเจ้าอสูรใต้น้ำกันดีกว่า let's go
ทางไหนอ่ะเพื่อน นำเลย
ไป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 ใส่นักประดาน้ำให้เรียบร้อย ฟืบ นี่พวกนายรอฉันด้วยดิ
วูช
เห็นูเขาว่ากันว่าถ้ำนั้นเนี่ยเป็นถ้ำที่ค่อนข้างที่จะลึกลับมากเลยนะทุกคน ต้องหาหินงอกหินย้อย โอ้โห พวกนายปีนไปแบบนั้นเลยเหรอขี้โกงเวอร์
กงเวอร์
แล้วเราจะให้ปีนไปแบบไหนอะ
นายต้องปีนแบบ แบบนั้นแหละ
อ้าว
นี่ฉันจะขึ้นทางธรรมดาดีกว่า
เอา
เขามีทางให้ขึ้นอยู่สำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อไอ้เจ้าตัว
เออฉันธรรมดาดีกว่า
เอ่อ ที่บินปุ๊ดๆใต้น้ำอ่ะ
อ่าก็ต้องใช้
เอาจริง ๆไม่ต้องบังคับ
เราจะขึ้นบริเวณตรงน
glider ป่ะ
ว่ายนะ ฉันไปี้ บินฉันไปร่อนเฉย
และหลังจากนั้น เราใช้สิ่งนี้ครับผม ปึ๊บ ฟู
ๆ อา
ร่อนตามมา ร่อนตามมา
ครับ
ฟู
ว่ายร่วง
เฮ้ย
กากมาก <laughs>
มีคนหล่นครับอ้าวรอบ
ไม่ง่าย
เย้
จุ๊บแจงครับ
ไม่ง่าย
<chuckles>
เออนายขึ้นมาเลย
โอเคบ๊ายบาย เออ
เออ โอ้
จะพุ่งขึ้นมา
ฉันขึ้นแล้ว
เราเอาใจช่วยนายมานานมาก
โอ้โ
โอ้โฮรอ
โอ
ห
รอจน้ตัวแห้งอะบอกเลย
<laughs> จุ๊บแจงเธอกำลังลุ้นฉันอยู่เหรอ
ใช่ ฉันลุ้นแบบว่าเกร็ง
โอ้ยไม่ต้องลุ้นหรอก ยังไงฉันก็ทำได้อยู่แล้วแหละ ฉันก็แค่ทำให้พวกนายแบบว่ารอนานไปงั้นน่ะ
เฮ้ยทำนี่เหรอ?
ให้เมื่อยขาเล่นๆ
โอ้โห
มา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 ถึงเวลาแล้วจ้า
โอ้โฮ
โอ้ที่นี่อุ้ยบ่ออะไรอ่ะ
อึ๊บ
เพื่อน
เฮ้ยทำไมมันเขียวอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ห้ามตกลงไปในบ่อนี้เด็ดขาดนะ
น้องมันเขียวอีเลยนะ
เขาบอกว่ามันเป็นบ่อสารชีวภาพ ที่ข้างบนเนี่ยมันมีเหมือนกับแบบ
พี่กิตลองตกไหม
เอ่อ ปฏิกรณ์ลาวา อ้าว
พี่
บ๊ายบาย
เอาเรา
ฉันยังไม่ทันพูดอะไรเลยตุยซะแล้ว
เราก็อยากลองดู <laughs> ไหนลงได้ลงไม่ได้
เอ้าไทยเดมันตกได้จริงเหรอ
นายทำเพื่ออะไรอะครับ
ฉันอยากลองใช้เบ็ดใหม่ดูอ่ะ
ซึ่งในนี้เนี่ยการตกบ่อนะ พวกนายจะไม่
เออ
อ้าว
สามารถใช้เบ็ดปกติได้
เพื่อนมันตกไม่ได้
เราจะต้องใช้เบ็ดที่แข็งแกร่งและเป็นเหล็กกล้าเท่านั้น นี่พวกนายซื้อมาหรือเปล่า
ซื้อมา
มา โป๊ะของดี
ของดีเหรอ
โอ้ โอกาสของพวกเรานี่มีเท่าไหร่ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใครได้ปลาอะไรอย่าลืมโชว์ด้วยนะ เอ้ย โป๊ะ
เราได้ เราได้มาแล้วแต่มันไม่ได้ปลาโชว์ได้ป่ะ
ไหนไหนเอ้ย จุ๊บแจงได้แล้ว จุ๊บแจงได้แล้ว เยอะเลย เยอะเลย
เฮ้ยทำไมมันดิดดิ้นจังอ่ะบ่อนี้มัน
อือ
โอ้โห พี่ไม้
ดื้ออ่ะ
นายได้ตัวอะไรมา
ตัวอะไรอะตัวเขียวเออเขียวอีเลยเนี่ย
อุ้ยนี่คือปลาตาบอดเหรอ
ปลาตาเดียวเหรอตาเดียวสีเขียว
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยจุ๊บแจง
อุ้ยอะไรน่ะ
แมงกะพรุน
ก้อนแมงกะพรุน
เฮ้ยนายได้อะไรดูดิของเรา
ฉันได้แมงกะพรุนเรืองแสงติดเชื้อ
ตาฉันตาฉันอืดยืด ยืด รู้สึกว่า เอ่อ สัตว์น้ำตัวไหนที่ลงไปดีๆ เอ้ย ฉันได้ jellyfish
แล้วมันจะได้กระดูกอ่ะ
นี่เลย ของฉันเป็นตัวนี้ อ่ะแล้วพี่กิตเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
กระดูกเหมือนกันเลย
เป็นกระดูก
Flintstone เหรอ เป็นกระดูก
กระดูกนี่
เป็นกระดูกหินด้วยนะ เป็นของคนโบราณ
เออ ไม่เอาละเราต้องเอาของเรามั่งขอปลาฉลามหน่อยดิ
มา เราต้องหาให้ได้ดีๆด
เออฉลามมาหน่อยดิ
ฉลามติด
ิ
ได้ฉลามก่อนนะ
เชื้อ
พวกเราเป็นมือโปรของการตกปลาอยู่แล้ว เขาบอกว่า เอ่อ การเก็บเลเวลเนี่ย มีตันห้าร้อยนะ พวกนายคิดว่าจะถึงไหมอ่ะ ห้าร้อยมีเบ็ดใหม่ด้วยนะเพื่อน
อืม
อืม
เอาเอาให้ถึงสี่สิบก่อนตอนนี้สามแปดอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปโดนเสียดแล้ว
เอ้ยเอ้ยยังไม่ตึงเลย
มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย อุ้ย เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้เหวี่ยงแรง ตัวนี้เหวี่ยงแรง
พร้อมกันมั้ยพร้อมกันป่ะ
อื ด เอาขึ้นมาให้ได้
อุ้ย
อืดอะไรพี่เก็บตัวอะไร
ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าในนี้ยังจะเจออีกอ่ะ
ฉัน <laughs> ฉันก็ได้อันนี้เหมือนกัน
หิน
มันมาจากแหล่งน้ำเดียวกันนะเพื่อน
โอ้โห
เออมันหินน้อยอ่ะ
เฮ้ย เราเพิ่มโอกาสไหม เก้าสิบเก้า Robux สิบห้า นาท
จัด
เฮ้ยนายต้องเพิ่ม
ี
เลย
แล้วสิได้
จุ๊บแจงดูดิ
นายได้กุ้งเหรอ
อะไร
นี่ครับ มันคือเจ้าตัวกุ้งเคย
กุ้งเหรอ
มันเคยเป็นกุ้ง
โอ้
กุ้งเคยสะอาดหรือเปล่า
น่าจะเขาลืมล้างเหรอหรือไง
เออตอนนี้ไม่สกปรกแล้วไงไม่ใช่
โป๊ะ
ฉันจะบอกว่าข้างบนอ่ะมันจะมีพายุทอร์นาโดกับน้ำวนใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ย
กัน
พี่ไม้พี่ไม้
พี่ไม้พี่ไม้
พี่ไม้พี่ไม้ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ใต้นั้นเป็นแผ่นเบลเลอร์เลย
สีชมพู
เฮ้ย
เพื่อนลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยสู้
โอ้
ตัวอะไร
พี่ไม้สู้ดึง
พี่กิต พี่กิตลงไปดูเร็ว
ลงมาดูแค่ตาย
ยื้อไว้ยื้อ ยื้อไว้ อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
สู้ยังไงโอ้
เฮ้ยสิ ฉันด้วย ฉันด้วยฉันด้วย
พี่กิตสีทอง
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว
งั้นว่าแล้ว
พี่สีทอง
สีทอง สีทอง สาม สอง หนึ่ง
อุ้ยฉลามหลายตา
มาแล้ว อ้าว
ยอด
โอ้ยฉลามไหลตา
พี่ไม้ พี่ไม้เอาขึ้นมาให้ได้พี่ไม้
พี่ไม้เอาขึ้นมาให้ได้เร็ว
ไม่ ฉันหลุดไปแล้วฉันหลุด
ทำไมหลุดไปแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว
โถ่ยเมื่อกี้ของพี่ไม้สีอะไรสีทองหรือสีอะไรอะ
สีเดียวกับนายเลย
สีชมพู
โอ้ยสีชมพูเลยเหรอแล้วดูของฉันดิอย่างกับลูกเด็กเล็กแดงตัวน้อยจำได้ไหมว่าเราเคยเล่นแบบนี้ด้วยนะพี่กิตพี่ไม้
ฮะ
โอ้
เอ้ยอ๋อฉลามอ๋อ
แบบนี้ไงที่เราต้องมองตามันอะ
ฉลามหลายตา
อ๋อ
มองตาเราแล้วตายอะนี่เลยที่มันเหมือนแมปดรอนะคะเขาก็เอาแบบ
โอ้ย แมปดอแมปดอ
เขาถามว่าเมื่อกี้
ว่าปลาตัวนี้มาใส่ไว้ด้วย
นาย
นี่ฉันได้ jellyfish ไปอีกแล้วรู้สึกว่าพวกแมงกะพรุนที่อยู่ในนี้เนี่ยจะเรืองแสงหมดเลยนะทุกคน
เฮ้ยมีคนบินไปทางนู้น
พี่กิตนายไปไหนเนี่ย
ว้า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตายหรอก
อ้าว
เดี๋ยวก็ตายหรอก
เพื่อ
อะไรเนี่ย
มันปีนคนนึงโอ้ย
<laughs>
เพื่ออะไร
ผมจะไปฝั่งนู้น
ล่อปลาไงอันนี้คือล่อปลา
โดน โดนลมพัดเลย
ฉันไม่เคยได้กระดูกเลยเฮ้ยพี่ไม้
เฮ้ยใครปิ๊งใครปิ๊งใครปิ๊ง
เฮ้ย
พี่ไม้ปีนสีชมพู
เฮ้ยอีกแล้วพี่ไม้อีกแล้วเพื่อนอย่าปล่อยให้มันหลุดมือ
โอ๊ย ขึ้นโคตรช้า
พี่ไม้อย่าปล่อยให้มันหลุดมือนายคืออนาคตของพวกเรา
โอ้โฮ
ขาด
เอ้า
นั่นขาดต่อหน้า
โอ้โฮ โคตรเร็ว
แล้วคนที่ได้มีแต่พี่ไม้ที่ได้คนเดียวด้วยนะเนี้ย
ตัวมันบึ้มนะ
โอ้โห
ถ้าฉันพูดไปนายจะต้องตกใจ
ตัวอะไรอ่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไร
น้ำหนักมัน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสองจุดสี่กิโลกรัม
หนึ่งหมื่นเลยเหรอ
หนึ่งพันหรือเปล่า?
หนึ่งหมื่นกิโลกรัมเลยเหรอ
ใช่ ใช่แล้ว วู้ฮู้
โหที่สุดนี่คือที่สุดเจ้าแห่งทะเลจุ๊บแจงได้กลับมาอีกแล้
เย
ว้
วู้ฮู้
แต่ชอบดูกเหรอ?
เฮ้ยจุ๊บแจงเกินไปแล้ว
เฮ้ย มารัวๆมารัวๆเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้จุ๊บแจงนอกจากเขาจะได้ตัวเอ่อ
จุ๊บแจงเกินไปแล้ว
alien species แล้วตอนนี้เหมือนเขาจะได้ปลาฉลามอีกแล้วครับ
เย้
โอ้โห
โอ
ปลาฉลามดำ
้
โอ้มีดำกับเผือกนะ
วู้
เฮ้ยมัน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 โปร่งแสงอ่ะ
มาใส่ด้วย
จะสู้เผือกฉันได้หรือเปล่าน้องเผือกฉันอะ
โปร่งแสงอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ่าฮ่า
ตรงนั้นไม่ดีเลยตรงนั้นไม่ดีเลย
เฮ้ย ย้ายเหรอ?
เฮ้ยทับที่ทับที่ทับที่
ที่ ที่เฉย
เช้าเหรอ
โอ้โหตกยันวาง
ตก ข้ามวันข้ามคืน
น่าน่ะดิฉันว่าเราเลิกตกดีกว่ามั้งเราไปหาเอ่อเบ็ดใหม่ดีกว่าเผื่อว่าเราจะได้มีโชคกับอย่างอื่นบ้างอะดีไหมเพื่อน
เออ นายไม่เคย
เศร้าอ่ะ
ได้ยินคติเหรอ?
อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าจุ๊บแจงได้ก็ถือว่าพวกเราได้หม
โอ
บอกนาย้ได้ ได้หนึ่งเท่ากับ
ด
ได้หนึ่งก็ได้หมดนะ
ได้หมด ที่นายชอบพูด
เย
นี่แล้วพี่กิต
้
ฮะ
ฉันน่ะจะให้ปลาตัวนี้กับนายเพราะว่าฉันตกได้เยอะมา
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะ
ก โอ้ฉันอาฉันให้นายตัวนี้เอาไปเล
เขาดู
ย
เขาโชว์
Gift for friend ป่ะรับไปพี่กิตนี่คือมิตรภาพของเรา
โอ้ขอบคุณ
เอาไปคือ
ก็เท่ากับว่า
หนังสือ
พวกเรานะคะก็ถือว่าหาของในสมุดในบ่อตกนี้ได้ครบหมดแล้วนะทุกคน
ใช่
ว้
สุดย
ภารกิจสำเร็
าว
อด
จ งั้นเดี๋ยวเราไปหาน้ำวนกันดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยมีโทเทมออโรราด้วย เดี๋ยวเราจะใช้ต่อเมื่อเราเจอน้ำวนแล้ว เราจะลงไปซื้อเบ็ดอันใหม่กัน
ครับผมโอ้โหสี
ถ้าขอดูปลานายหน่อยดิสีชมพูด้วยอะลูกกระตาอุ้ย
เออ
สวยไหมสวยไหม
สวยสวยสวย
น่ารักอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะ
ฉันตกเข้าไปในรูเลย ไม่ได้อะไรเลยครับ
แต่แอนเซเนตอีกตัวหนึ่งของแจงก็ตกมาได้เวลาออโรรานะ
ไอ้มันดูดกูไปแล้ว
เอาเอาเอาลงไปทำไมล่ะ
จะเปลี่ยนที่โอ้ย
เฮ้ยจุ๊บแจงได้อีกแล้วอะ
มอง
เออ
โอ้ my
โอ้ตัวยากเหมือนเดิมเลยนะ
โอ้ my god ดวงดีเกิน
เฮ้ยถูกป่ะ
ดวงดีเกินจริงๆ
โอ้โห เห็นเงาในน้ำนี่ตัวอย่างใหญ่นะ
ตกยากด้วย
ใหญ่เลยใหญ่แบบเอ้ยฉันได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
สู้เพื่อนสู้
พยายามเข้าเพื่อนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห โอ้โห มันจะหลุด มันจะหลุด
อย่านะแป้ง
ช้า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 เอ้า เน็ตหลุด
เอา
เอา
ฮะ
โอ้ my god เน็ตหลุด
เน็ตหลุด
เน็ตหลุดตอนได้ฉลาม โอ้โห
เมื่อกี้ได้ปะเนี่ยอ๋อไม่ตกไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวเน็ตหลุดก่อน อ้าวผมได้ ได้แล้วเออไอโซเนต
เฮ้ย
โอ้
เย้
อืมของแจงยากมากอ่ะ
พี่เกดเจ๋ง
โอ้
โอ้ของแจงหลุด
อ้าว
พี่ไม่ได้เลยตัวนี้ยากมาก
ไอ้ control มันเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่กิตตัวออโรราด้วย
ไอ้ไอ้ตัวไหนมาน่ะตะกิด
เออ
แอลเซเนตแอลเซเนตตัวออโรรา
ไอ้ตัวไหนออร่าตะกิด
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าปล่อยให้หลุดมือ
โอ้แสงบูมบับ
โกงโกง
เป็นกำลังใจให้นายโดยการไหวไหมสมาธิ
เขาไม่คุยกับใครเลยนะ
ไม่คุยไม่คุย
ไม่ครู
กำลังตั้งสมาธิอยู่
สมาธิสุดปัง
อย่าดิ้นเยอะ อย่าดิ้นเยอะเพื่อน ขึ้นมานะ ว้าว ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
ว้าว สุดยอด
น้ำหนักเท่าไหร่ตะกิด
แปดร้อยโล
เฮ้ยผมหนึ่งพันว่ะ
ตัวอย่างใหญ่
อุ้ยแปดร้อยโล
ฉันไม่ได้สักตัว เน็ตหลุดอีกต่างหาก
เออโคตรเศร้าของแป้งมันมันเศร้าเกินนะอันนั้นน่ะ
เข้าเกินกำลังกำลังจะได้
ร้องไห้ คนเพียบเลย
โคตรไกลเลย
โอ้หลัง sunstone อีกอะ
กำลังย้ายเซิร์ฟ
โอ้โหมีคนมุ่งหน้าไปที่ฉลามวาฬเต็มไปหมดเลยครับ อุ้ยตัวเป็นๆ
ถึงแล้วโอ้โหตัวมันล่ำ
เมื่อเริ่มขนาดไหนอะครับ
คือตัวใหญ่กว่าเราประมาณสี่เท่าอ่ะพี่
โอ้โหเวอร์มากเวอร์มากเวอร์มาก โอ้โห
ไม่
เฮ้ยขนลุกน่ากลัว
อุ้ยนอน โอเคโอเคโอเคจะขอยูเทิร์นแป๊บ
เดี๋ยวนะ ทำไมฉันเห็นอะไรตัวอะไรแปลกๆอยู่ตรงกลางอ่ะ
จึ๊บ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  ตรงกลางเหรอน่าจะเป็นพี่กิตนะ
ไม่มัน
ตรง
มัน
ผม
กลางอะ
ไม่ใช่อ่ะ
เอ้ยทำไมเขาลอยอะ
มันไม่ไม่รู้อ่ะ
เขาแฮกเหรอ
โปเหรอ
ไม่นะอย่าแล้วเขาตกได้สิ เมื่อกี้ฉันเห็นเขาตกได้ปิงอะ อย่านะฉลามวาฬตัวนี้ขอเป็นของฉันเถอะนะ
ไม่มั้ง
โอ้โน
เขากำลังตกอยู่
ลงแย่งเขาตกลงแย่งเขาตกจุ๊บแจงช่วยกันช่วยกัน
เอ้ยเขาได้ทูน่าเขาได้ทูน่า มาเร็ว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 
ให้เขาดูสุราไป สลับบ้านของเรา
แย่งตกเลยเอ้ยเอ้ยฉันตกน้ำ
เอา เอาเรือคว่ำเรือคว่ำ
<laughs>
ช่วยด้วย ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง
เอ้ย
ทำไมเรือคว่ำ
ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง
เฮ้ยเรือพี่ก็จะคว่ำเอ้าผม มัน เขาใช้โปรเลยโปรเรือคว่ำเหรอ
อย่าอย่าใช้โป้เหนือความใส่เรา
เฮ้ยเขาใช้โปรเรือคว่ำใส่เราจุ๊บแจง
ระวังระวังระวังพวกเราช่วยกันตกแล้ว
ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยว
ใครดีใครได้
นี่คิงล็อตเลย
อย่าเออหรือว่าเราต้องเป็นเออเราต้องเป็นอันใหญ่เปล่า
คิงล็อตนี่คิงล็อตดีวายที่เราตีบทดีวายกันมาเนี่ย
โอเคจัดไป
เอากุ้งไป เผื่ออยาก
เฮ้ย
ฮะ
ยังไงพี่กิต
ชมพูครับชมพู
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
พี่กิต
ผม
กิต
เอาขึ้นมา
ชมพูครับผมชมพู
พี่กิต
ไม่ใช่ดิ
ครับ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาพี่กิตอย่าปล่อยหลุดนะอย่าปล่อยหลุดนะ
ไปดู
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดน้องไม่ดิ้น
ตัวนี้ต้องเป็นกลุ่มของของกลุ่มเรา
น้องไม่ดิ้นมากน้องไม่ดิ้นมาก
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
ลบกี่เปอร์เซ็นต์ลบกี่เปอร์เซ็นต์
ลบเจ็ดสิบ มันขึ้นช้า
อู้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยัง
โอ้
แต่ผมได้แน่นอน
ได้อยู่ยังได้อยู่
โอ้ย
ว้าวว้า
อะไรวะ
ว
โอ้ทั้ง big ทั้ง
โอ้
electric โอ้โห
สุดยอ
ไฟฟ้าดูดด้วย
วู้ฮู
ด นี่สินะที่เขาเรียกว่
้
โอ
า
้
กิจเทพกว่าโปร
ว้าวโปก็ไม่ได้เราหรอกนะ
เย้อ้าตกน้ำ
โอ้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 
เย้
ใหญ่กว่าเป็ดฉันอีกดูดิ
กี่กิโลกี่กิโล
หนึ่งหมื่นกิโลครับ
โอ้
โอ้
โอ้โห
สุดยอ
อ๋อมิน่าล่ะใช้ออร่าไม่ติดสักทีอาจจะต้องใช้คลิก
ด เย
วู้ฮู้
้แล้วดูดิ คือรอบๆตัวปลาหลามพี่กิตอะมันมีกระแสไฟฟ้าด้วยเห็นไหมอะ
จะบอกว่าปลาตัวนี้มีสองสถานะเลย
เออ
ยอด
นะ ทั้ง big และก็ electric ครับผม
ถูกต้อง
อุ้ยขายแพงไม่ได้ไปดู
โอเคก็ถือว่าวันนี้เนี่ยพวกเรานะได้เบ็ดสุดแปลกออกไปแล้ว แล้วก็เรายังได้ปลาตัวแปลกๆกลับไปอีกเพียบเลย
วู้
ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะ และครั้งหน้าอยากให้ไปจับตัวอะไร พิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยว้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า
โอ้ย
บ๊ายบา
บายบาย
ย โอ้ยอยากรู้จังเลยตัวนี้ขาย
พี่กินมาแกะหน่อย
ขายเท่าไหร่อะเพื่อน
ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าว่า ถามเจ๊ว่าขายได้เท่าไหร่ มามาขึ้นเรือมา
ไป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 อ่ะไป
โอ้โห เอาตรงนะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย
แห่ปลาแห่ปลา
น้องน้องหน้าตาน่ารักด้วยหน้าตาใจดี
ฉันหมั่นไส้ฉัน
น่ารักอ่ะชอบอ่ะ
หยิบมาด้วยอืม
ตัวนี้เนี่ยผมมอง
เอ้ยเอ้ยหลีกทางให้กับฉลามวาฬหน่อยครับ
โอ้โหใหญ่
โอ้
หลีกทางหน่อยครับผม
ใหญ่เกินใหญ่เกิน
กลัวกลัวกดผิดจังเหรอ
<chuckles>
<laughs>
อันนี้ราคาโอ้
กดดีๆนะพี่กิต
ราคาหมื่นหมื่นเองหนึ่งหมื่นยี่สิบเก้าบาท
นี่กากนี่หว่า
โอ้
ว้ายกากกากตัวใหญ่
ราคาตามน้ำหนัก
นี่มันได้อยู่ได้อยู่
ซะเปล่ากากจังเลยน
ราคา
ก็ได้อยู่นะมันใหญ่
ะ
ราคาตามน้ำหนักเลยอะ
ฉลามวาฬ